ัวนี่ีอกซอยตัวนี้เกิดแปลงนี่ตัวน <wh ride them out> ี้เส euh ืยผักลงไปหนึ่งชั้นสองนึงชันสองหอยมากเลยมัน้ทุกคนมันกามบ่โอ้ชุดยี่งให่ปะ ท่าสบายดีแล้วสวัสดีเอฟซีตุรกนที่อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ต่างประเทศในประเทศวันนี้ผมแปลงมหามาหาหมู่หาเพื่อนนะมู่เพื่อนตึกเทาสมัยมเฮ็ดต่กเทาเฮ็ดนกันเดี๋ยวนี้มีความมีโคแล้วก็แต่แยกกันละก็มีเวลาโอกาสก็เลยมาหาดินนำกันนะเดิมาหาดินน้ำเดียวเลยวันนี้มีอาหารดีนะเพรานั้นว่ามาจเป็ดเป็ดอยู่หน้าก็เลยก็แปลงก็เลย ตัวมูมากินวันสี่ห้าคนนี่แหละมือนีนี่มีมกะบมาลำเงินมาคำสอนสามคนบนสบายดีสบายดีคือเก้าคือเก้าอ้มีเพื่อนไปขอกหน้าได้เลยยืนหน้าดิ่ยูนหน้ายูนหน้าหลังก่อไฟปีนป่ายทุกคนนี่จะมีป่าโอ้ป่าน้ำเซ่ยได้ป่าเซ่ป่าทึอมองคนมาแม่มากินปีนป่ายกูได้ป่าทึอมองนี่ แสงก็เลยอ,ออกมามีพุน,น,นที่เด็ดก็คือพุ่นปักเอิ้นเทินอยู่พุนนี่โอ้ทุกคนทุกคนไปพุนกันด้วยกันทุกคนดีชุได้ป่านี้นี่นะทุกคน,น,น,กคนโอ้หมูมงดกขนาดเดี๋ยวมงกินเอยชิมากินหนึ่งมงพอดีนี่พุนอยู่อยู่งามงามของอยู่ของกินสะดวกสบายบู๊ดก้าวที่นึงจะชิค บางนิ้วมะขามมะโมงมะโหดคบทุกสุดเป็นมารบย่อมือลาลาได้ขอได้ได้ก่อนเลสล่าได้เด็ดเด็ดเลือกผู้ถาวรนี่ปีงปลาโอ้ตุปลาซี่ปลาพันธุ์มวยปลาพันปลาพันนี่ลาบนี่ชุดยอดเลยลาบปลาพันธุ์นี่นี่ปลากระบอกใส่มาสัตว์มาสัตว์เสร็นเส็จลงเงินโสดให้ผู้บ่าวรเลย่อได้ผู้ใดเลย สองสามนเถินะลงเตานะเตานึงได้ได้ได้จะอคนเตาใหญ่ปลาแกมนี่ทุกคนขั้นตอนแล้วบันนี้ขั้นตอนค้อสีจุ่มน้ำจุ่มน้ำลงคนก่อนพายามกุ้งเายน้ำก่อนละน้ำเดินละไเจง้อไอเจุนงอ้เนี่ยถูกเขาปะกยังขายอ ต้อใหม่โอนได้โอนด้ไปโอนนี่เอใหม่ไหนโอ้โงอมนอดินเห็ดผมเลยล้านบอกเจ็ดทไมโอ้โหมาเลยมันเอาคาสิโนาตูมันเป็นาวีึงแล้วาสีีทเออเบแข็งีุ่ดเลยน่ะเปไปเยอะมั้งเอ้าเป็นยา <laughs> 哦，那个不欺负我了？什么有十万？你也不好，没了。我办手机费，人家就录麦了。手机弄丢了，人家说没录麦好多，没录麦就跳舞啊。哈哈 เอ้ยที่บลลูามันให่ท้เพิ่บกกขึ้นบกขึ้นลูกกขึ้นได้ลสาวก็ลเลยเป็เจ้าเป็นาปราลาย้ปเจ้าขอก็ดีใจแล้วเปเจ้าลก็ด้ลาอ้เยลยาวล็เลยลูกชายขึเลยมือปราบอยู่ากินนะเาได้ลูาวลกกงอได้ลยเ้าก่อนนะถ้างอแล้วา้าปาัวเกับแม่เขานะอนนั้นเา่กินงออ

นี่บอกนี่คนเอาต้องเฝ้าไพ่อีกนะขอไอ้บันเทมแมวแล้วกเาา็เอามาเอามาซรอยมาปาดแขนปาดขามันนี่เห็นเลิศแปลกไหมมีหนูเด็ดหนามัยนะ เกตบไเฮยเฮ้ยเเนี oh, ้ยอเ็แก๊นป่าไมกอนซื้อมาแก๊สสบายดีสบายดีทไมก็มาเ้นี่ตูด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 แวเ้นลักเยมาแก๊หมับ้งย่องเฮอรมีนะเฮอมีกทยกขี้ออยู่้บทค้สิโฮาบีตัวนี้โฮาบี ตีนนี่ซอยบอกแปลกทาเหมดเฮลดเฮลดแปลงมันคือแปลงปิดไปนะพอที่เราแค่นีนทานี้ก็กำลังโตันโ่โคบออโคยโคาน่ทำเลยคนกีนทาบีเทายนี่หองนำหนาเลยนี่แต่แสบรอยคมเลยบีี แร้อไม่สามีท็ดบ้านออมจันนี้เรียกัทำมื่นะนาไปดูนะไเ่อยอะเอาม่คดชาให้ชาวนาอยุเพิ่ใช่เอาทุกที่ได้แต่ที่เขาเล้ยเอาายได้อใส่บีได้ดิใส่บีได้ดิอันนี้อปงโหทาบี นะเงาบอกว่ากูจะจำเอเอาอยสัสส้นเลยจะดีเด้อยอมไป่อขอ,อโอ้วีคือะะชิวเถอะวะชิวอเขียวสกีมันนัาแซ่บมาโนเนาะสกีมันน่แซ่บที่สุดก็คือขีมือคนนี้แล้วลองคุณพวงนี้แหละสีแซ่บดีแซ่บขีมือแปลง พอเดี๋ยวทีหนึงโอ้ยใช้ชูนั่นได้หุงกุ้งกินได้เออตีมีปีงูท่าบีแล้วกันตีเกลือใส่น้ำทุกคนไส่แล้เกีลยวตีตีเกลือใส่เลยอะเข้าไปกลับมาใส่แล้วเกลือตีเฮ้ยถ้าไปปีงเลยได้บไปปีงนะนองาโตไปได้ได้ไหนเอายี่บอลเอามาปีงใหญ่เนาะ ไแรกเดี่ยวตีตีเกลายวไซ่นี่เนาะมึงโ่ามนไอพนี้มดคนละบ่ก็เดี๋ยวเราไปเช็ให้ากว่าตีพ่อนหญ่บอนิบูดนีูดิบูดิบรดบเดิบูดิบวดิบบูดินูดิิบูดิบูดิบดบูดิบูดิบิู้ดูด้บบิบูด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 ดซบยบูดดิดิบนีิบูดปบน ตอนนี้ก <languages> mm, <ky> no. ็ะหมดปีหมดตาบีเขาอมาจีบหลังโอทบีกินข้าวต่อไฟยังไหนออสิตูนมาเย็นมาเชืมก็โลดเซมเซลซุ่มเซลซุ่มเซลหลายคนคนไกินกยังกันตัวนี้คีมันนี่ผักหลายอย่นเลย จิมเฮยปอนเฮอปอ่อนเอพร้อมนี่แข่งแคมีคนนี้บมาคนมาเฮ้แซบไปเลยโคตรเลยนะโคครเลยินหัวทาบีโอ้ยเฮียมหยเลยแอะไเห้ยมเียชื่อใครเชื่อว่าเชือครด้ชื่อบ่ คาบีแฮมแมตีนทุกตีนเกียวอ๋อดอมีนกเ่ันเอาก้อนเลยอยู่วะโอ้ิอคือดองตอนี่พอทานกินไปนำเลยอทีนคนปซื้อวไปกินแต่พวกปิกสิโคมันนั่งกินดีๆี่ะไปพักกุกไดหมดไปนนำไดหมดเลยี่หมดนั่นนี่นะ อี้นี่อื่นนะช่วยนะช่วสามใพอจักหะเิ่งแล้วโอ้เนี้นี่ทุกคนขั้นตอนที่ลึกแปลกนี่ขั้นตอนทุกคน ดิ่งก็ใส่เรียบร้อยอตอนต,ต่อไปโขาหพริกลงปกติเขาใช้พริกดิบนะเอาวิมีมาคิดดิบเลยเสิร์ฟกินห้าวเอาสูตรนี้ก็ได้คือเดียวสูรมันเนาะสูตรนี้เต็มคิดห้าวห้าว ตอนที่2เสืยอผักลงไปพูกนั้งก็นังกินอยู่ัอองรถเมททองทำเงินเป็นขั้นตอนเลิศขั้นตอนสูตรเลิศ

โอ้ชุดพี่เ่อนปะกำหลาบไปตั้งึ้นตั้งตั้งตั้งทุกคออมทุกคน้ามา้าวมัามันได้เป็นเงี้ยนะอลย้าวมามนี่ได้้ได้้อยู่มัอยู่มีหลายทเออนี่ทุกน เราเลือดกามมาหนินี่ได้แล้วนี่โคนนี่นี่กามเลยนี่กามเลยทุกคนเลยนี่ยมมามครับนี่น้ำลายก็มีน้อยกามพักเลยพร้อมเลยทุกคนหมดเลยเริ่มกับชอนแซ่บบ่อ้มอตะวงเลยกับชอนนี่ทางตะม้งเลยมาทังไม้เลยเสียบหันซอยนี่ปูน

มันมีกามแล้วงขนมมันมีกามไหมโอ้ยกเนี่พักทอมกูเลนี่เลยเกิดแตกเป็ดอ่าไี่เจ็บผแตกเ็บผมแกเลี้ยวลังนี่ถอใช่รูดเล่นนังปลานั่นจับตังอยู่เอาไปเชืก็ได้ย่ังอยู่เกิดแตกหมดแล้วเลยตะก เยวะลนเงินลนไนชิโค้มันกะดูมันเหอรอนบ่ได้ไอพวกเฮ้ันนี่แหละเดี๋ยวนานะอันนี้กินเล้งจนตั ีุผ้าี่ผ้าผ่านสมือิมห้าดูแต่หน้าดูไม่ได้ากินโมกินอยู่หน้าพี่อะทุกคนวันนี้กะกินเสร็จเรียบร้อยละเก็บเก็บของมาวันนี้ซิมเออร์ทุกคนไดวันนี้นะเตรียมของซิมเออร์ของสดทงใหม่ซิมเออร์นะบ่าวคนมาใหม่เลย เออแล้วนี้เดี๋ยวแปงจานัหูก่อนกุนเด็กก่อนเลยสามคันมาท่องไม้มาคำสอนบอเบลลาเงินเด็กก่อนเลยแปงจะอัดหูก่อนดูเพืเ่อนปะเพราะว่าเพืเ่อนมาแปลงนอนอยู่หน้านะนอนอยูห่หน้าประจำคาริคอยเข้าบ้าน บ้านมาหน้าเพื่อนนี่กะไก่ยังทุกคนเลยทุกคนทุกคนน้ำมีเห็นเลยะเห็นเลยทุกคนน้ำมีเห็นเลยทุกคนเลยนนี่ทุกคนมาฮอดแล้วกับปลาแปลงกะขี่ขึ้นมาบรรเนอร์เลย ขึ้นมาพี่เลยขึ้นมาเอามันเขากะสอบนี่เมื่อกี้เพิ่เอาเขาแล้วสามชีกองแล้วแปลี่มาตำหลังมาเอามันเขากะสอบเลยเอาขากะสอบก่อนทุกคนเลยนี่มันเขากะสอบก่อนโอเคเลยทุกคน แห้งเลยโอ้มันตันแห้งนี่ทำไมเลยแห้งกรอบกอบะทุกคนวัอนี้กะปลาแปลงกะมาละมาแต่กินซุปเชียอนนมูนพวกมาแต่หาเพื่อนนะมามาเอาเพื่อนก็บลาแปลงกะซัดขึ้นมาหนึ่งเลยมาเพือนมากันเมนคิดวันนี้กะมาเอามันออกกรสอบขายมันตากจนถึงมือแล้ว ที่ปปเปลงผิดพลาดประกณาอากาศเปลี่ยนกระทบกออ่อให้ด้วยคนเด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้ารับคลิปนี้กักนขอภาวนาสบายดี